สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ปินะครับผมคือวันนี้ผมเกิดอยากจะกินกาแฟอยากจะกินชาใช่ไหมยามเช้าแต่นั้นปรากฏว่าผมเปิดโทรศัพท์มันเจอร้านหนึ่งเจ้าเด็ดด้วยเพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ทีนี้ผมก็จะสั่ง ไลน์แมนสั่ง Grab ก็ไม่ได้และอยากให้มันเกิดคอนเทนต์เพราะความอยากกินชาไทยเราจะต้องไปเชียงใหม่ตอน เจ็ดโมงยี่สิบหกนาทีออกเดินทางกันได้ครับทุกคนเจอกันเชียงใหม่ โอเคฮะมาถึงเชียงใหม่แล้วโอ้โหไม่กินถือว่าพลาดนี่เฮ้ยไปไกลเกินน้องมานี่มานี่มาใกล้ๆ
รอพี่นัทก่อน
นี่ฮะอ่องปูครับคือบอกเลยว่าทริปนี้
แบงค์เลี้ยงฮะ
ได้ผมเลี้ยงอยู่แล้วไม่ติดโอ้โหอันนี้คือ
ในนี้ใครจ่าย
ผมเองครับมน
นี่
ผมผมบอกเลยคลิปนี้แม่งดีดเป็นพิเศษครับเราจะต้องจก นี่ก่อน อ่องปูอ่องปู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง insert สวยๆก่อนปะ
เออกูจะอินเสิร์ต
ไม่อินเสิร์ตเลยเอา
อือหือ
กินเลยหิวนี่ฮะอ่องปูมาเชียงใหม่ห้ามพลาดคนนี้ก็ห้ามพลาดเหมือนกันแกงอะไรนะลาบคั่วปะอืม และที่สำคัญครับน้ำพริกสาว
ไม่ใช่น้ำพริกอ่องหรอ
เออน้ำพริกตะอ่องครับพูดผิด จะได้น้ำพริกหนุ่มไหมเนี่ยผิดโอ้โหนี่ฮะไส้อั่วหมูอ่องปูนี่พลาดไม่ได้เลยบอกเลยมาแล้วต้องกินนะฮะ อันนี้แคบหมูครับน้ำพริกอ่องครับน้ำพริกอ่องแล้วก็ลาบอะไรสักอย่างลาบคั่วฮะและที่สำคัญนะต้มจืด by name แนปปี้
ใช่ครับ
โอ้โห อ่านี่มาเชียงใหม่ก็ต้องกินพวกนี้แหละ basic แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปกินตามร้านเด็ดร้านที่ผมเวลาผมมาเชียงใหม่ผมต้องกินซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในปั๊มนั่นแหละ <laughs> หลอกหลอกนั่นแหละก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวแสนอร่อยฮะแล้วเดี๋ยวไปเจอท่าน เอส พี ดี แล้วเดี๋ยวเราไปลุยคอนเทนต์หลักว่าเราจะหาร้านเด็ดตามพิกัดต่างๆที่คนเชียงใหม่เขาบอกว่าเราควรจะต้องไปกันเดี๋ยวเจอนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ตลาดก็ feel แบบตลาดกลางวันถ้าเทียบกับกรุงเทพก็คง feel แบบสำเพ็งนะสำเพ็งกลางวันอะไรประมาณนี้เออคือผมต้องบอกเลยว่าที่ผมมาเชียงใหม่นะไม่ได้อยากจะกินแค่กาแฟเว้ยคือผมยังอยากจะกินพวกอ่องปงอ่องปูซึ่งตอนเช้าได้ออเดิร์ฟแล้วแต่มันก็เฉยๆยังไม่ค่อยแบบ
อืมประมาณนั้น
ไม่ค่อยถึงใจเท่าไหร่ นี่นี่ผมเจอแล้ว มีมีเด็กเหนือด้วยมีเด็กเหนือต่อคิวครับไปต่อคิว ไม่น่าเชื่อร้านจักรยานนะเล็กๆนะมีแค่สองเมนูแต่คนต่อแถวอย่างเงี้ยคิดดูคิดดูดิว่ารายได้เขาจะเท่าไหร่ผมว่าเยอะ
ไม่เมื่อก่อนรู้ป่ะเขาจะมีร้านเก่าอยู่ตรงริมน้ำ
เอาเหรอเมื่อก่อนมีร้านเก่าอยู่ตรงริมน้ำผมไม่รู้เรื่องเลยคือผมเปิดดูในเน็ตแล้วเขาบอกร้านนี้แม่งอร่อยที่สุดในในไทยผมก็เลยมาก็เดี๋ยวรอต่อคิวให้แล้วเดี๋ยวมาชิมกัน
อืม ใช่
ถึงคิวแล้วหลังจากรอประมาณชั่วโมงหลอกหลอกห้านาทีสิบนาทีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตค่ะขออนุญาตนะคะ
สวัสดีครับโกโบริ ของผมสองแก้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวขายกันคิวเยอะครับผมไม่กล้าสัมภาษณ์ครับคุณอาเป็นประหลัดหรือว่าอะไรเป็นแล้ว คุณคุณอาไม่พูดเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติก่อน
เมย์เมย์อ๋อให้เขาตั้งสติก่อนขายมานานยัง
เกินยี่สิบปีแล้ว
ขายตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเกินยี่สิบปีอ่ะ จักรยานคันนี้นี่คือปั่นตั้งแต่แรกๆเลยครับ
ใช่ครับ
กี่ปีครับจักรยาน
จักรยานเกินหกสิบปีฮะ
เกินหกสิบปีครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมากินกันนะอยู่แถวไหนศาล
เจ้าพ่อ
เจ้าคน
เจ้ากวนอู ลุงเขาก็จะมาขายตรงนี้ขายทุกวันเลยป่ะครับ
สองเราโจ ขายทุกวันครับ
อ่าแล้วถ้าช่วงไหนเศรษฐกิจดีๆครับ
ดีเศรษฐกิจดีก็ดีเลย
ดีก็ขายเหมือนกันใช่ไหม
ดีก็ขาย
อ๋อโอเคสรุปเปลี่ยนแล้วขายตลอด
ไม่ดีก็ยิ่งขาย
โอเคดีครับลุงเปลี่ยนแล้วแต่ก่อนคือ
ไม่ คือคือเจอผมเนี่ยเป็นผ้าอ๋อเป็นผ้าเนี่ย
ฮะ
ประเทศไทยไม่ปกติ
อ่าถ้าสมมุติเจอเขาแสดงว่าประเทศไทยไม่ปกติ
<laughs> นี่นี่รอบสองรอบรอบแรกต้มยำกุ้งเคยได้ยินป่ะ
เคยได้ยินครับ
อ่าบวกอะไรวะโควิดบวกบวกบวกเศรษฐกิจไม่ดี
อ่า
สองอย่างมันเลยโดนโดนล็อกแต่ว่าผมโดนโดนต้มยำกุ้งมารอบแล้ว
อ่า อ๋อเขาเป็นบุคคลเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอาชื่ออะไรนะ
อ่า
ผ่านมาทุกยุค
โกโบริใช่ไหม
ผมนึก
อ๋ออาสมนึกโอเคได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับไม่กวนเดี๋ยวไปชิมก่อน มาครับทุกคนเนี่ยแหละที่ผมอยากจะกินผมยอมนั่งเครื่องมาจากกรุงเทพเพื่อมากินชาคิดเอาแล้วกันว่ามันแบบต้องเด็ดดวงขนาดไหนผมถึงมาก็เดี๋ยวลองชิมเลยได้ข่าวว่าเขาบอกว่าอร่อยมากแล้วเรามานั่งกิน feel อย่างนี้นะ นั่งเนี่ย นั่งหน้าศาลนะนั่งกิน feel นะผมขอชิมก่อนแล้วเดี๋ยวคุณเมย์ชิมนะแล้วบอกด้วยนะ เอ้ยอร่อยไม่ใช่ สดชื่นเลยว่ะ มาไกลไปหน่อยสดชื่นแต่ถามว่าอร่อยไหมผมไม่ต้องพูดดูคนต่อแถวดิ เข้มข้นอ่ะเดี๋ยวให้พี่เมย์ลองกินนะเอากล้องมาเอากล้องมาเป็นไงครับ
อร่อยเข้มข้นมากค่ะ
เข้มข้นขนาดไหนครับกรุงเทพมีไหมคิดว่ากรุงเทพมีไหมฮะคิดว่ากรุงเทพมีไหม
นี่ต้องมากินที่นี่แหละ
อ๋อ <laughs> ก็พูดตามความเป็นจริงถ้ามาเชียงใหม่ก็ไม่ควรพลาดถ้าแบบใครสายกินชาก็บอกเลยว่าอร่อยกว่าคาเฟ่หลายๆที่เออใช้คำนี้ดีกว่าแล้วราคาแค่สามสิบบาทซึ่งเมื่อกี้ผมมีถามน้อง เอฟ ซี เขามาขอถ่ายรูปผมถามว่ากาดหลวงหรือตลาดหลวงเนี่ยมันมีร้านอะไรเด็ดๆอีกเขาบอกว่าแถวนี้ขึ้นชื่อเรื่องขนมเดี๋ยวเราต้องเดินเข้าซอยนู้นกันไปซอยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านขนมหวานต่อไปจะเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวเจอครับ มาถึงอันนี้เขาเรียกตลาดอะไรครับ
ตลาดวโรรสค่ะ
มีแปลกกว่านี้ไหมพี่
แต่คนนี้แหนมหม้อไหม
แหนมหม้อเป็นไงครับ
หม้อห่อใบตอง
อ่าปลาหลอกเรามาถามครับเราไม่ได้ซื้อครับ
อันนี้แหนมโบราณ
โอเค
<laughs> หลอกหลอกหลอกอ๋อนี่แหนมโบราณ
อันนี้อันนี้แหนมโบราณเขาจะใช้ใบตองใช่เขาจะใช้ใบตองห่อเวลาเอาไปย่างทั้งใบตองมันจะหอมใบตอง
แต่มันก็เป็นแหนมใช่ไหม ไม่เอาแล้ว เคยกินแล้ว หลอกหลอกอันนี้คือต้องทำสุกป่ะครับ
ค่ะ อันนี้อันนี้สุกแล้วกินได้เลย
อร่อย
อันนี้ใส่ไข่ไก่ไปกี่ฟองครับ
อ๋ออันนี้ก็พอประมาณ <laughs> ผมพี่บอกตรงๆที่ไหนผสมทุกที่ถ้าเขาบอกว่ามันล้วน
พอประมาณ แต่ที่นี่นี่ไข่ไก่ล้วนๆร้อน
โอเค <laughs>
ให้จิ้มกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยมาก
อร่อย มันจะหอมหอมปู มันเป็น
กินไข่ไข่ไก่
แต่ ก็บอกแล้วไงว่าของแปลก
<laughs> หยอกหยอกเฮ้ยอร่อยจริงอะเมย์ลองชิมนี่นี่ดูดูทุกคนนี่นี่ห่อเบลเลอร์เลยนะ
ห่อเบลเลอร์ข้างในก็เบลเลอร์เบลล่า
ห่อเบลเลอร์ ข้างในนิดเดียว ห่อเบลเลอร์ข้างในนิดเดียว โอ้ยแต่กลิ่นมันหืม
มันมันเปรี้ยวไง
อันนี้กี่เดือนแล้วเนี่ย
อันนี้เหรอโอ้หลาย
หลายเดือน เอาผมขอชิม
แม่ค้าจี้
คิว อาร์
มือสั่นเลย
เปรี้ยวมากแต่อันนี้จะไม่ค่อยเปรี้ยวมาก
มาร้านนี้ครับได้อ่องปูเหมาหมดเลยเพราะว่าเหลือสามป๋องแต่ซื้อแค่สองป๋องแล้วก็
แหนมหม้อ
แหนมหม้อเหลือถ้าเอาไปย่างก็เรียกจินส้ม
กินส้มหม
จินส้ม
กินส้มบก
หมด
เออร้านนี้แม่ค้าปั่นนี่ครับก็มาลองดู
กินได้หมดทุกอย่างร้านนี้
ปัง รถด่วน
ไม่ชิม
อันนี้คือแปลกสุดในร้านแล้วใช่ไหมจ๊ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
นอนไม่ไผ่บอก
อ๋อนอนไม้ไผ่เลยรถด่วนโหเอากระปุกนี้เลยเหรอ
ไม่ให้ดูให้ดูให้ชิมด้วย
อ๋อเอาตกใจนึกว่าให้ดูมือถึงอะ
เดี๋ยวจะว่า เดี๋ยวจะว่าไม่ใหม่นะ ขออนุญาตค่ะ
กระปุกเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้คิดไปสามร้อยห้าสิบ
ฮะ
สามร้อยห้าสิบ
จริงเหรอ
อันนี้หกร้อย
ฮะหนอนหกร้อยแล้วถ้าอันเล็กเท่าไหร่
อันเล็กร้อยยี่สิบ
เล็กร้อยยี่เลยอ่ะ อันนี้เท่าไหร่นะ
สามห้า
สามสิบห้าบาท
สามร้อยห้าสิบ
โอเค เอาไปกินเล่นนะเมย์กินป่ะอันเนี้ย
ไม่กินแบบกินเลย
เมย์ไม่กินใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอเคอุดหนุนครับพี่น้องเขาบอกว่าตะโก้ร้านนี้เด็ดเมย์กินป่ะกินเป็นป่ะ
เป็นเป็น
เป็นใช่ไหม ขออนุญาตนะจ๊ะ ร้านนี้อะไรเด็ดจ๊ะ นี่แม่ค้าก็เด็ดไม่ใช่ มันมีอันไหนแนะนำไหมครับแบบ
มันก็อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง
ครับแล้วแต่คนชอบ
งั้นเอามาอย่างละหนึ่ง ครับโอเค อันนี้คืออะไรจ๊ะ
มันสำปะหลัง
อันนี้คือขายดีเพราะมันหมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราคำนวณจากลูกตาอันนี้เด็ด อ่า อันนี้ นี่ครับผมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
นี่ฮะขนมหวานแล้วเดี๋ยวเราลองเดินดูว่าในนี้แบบมีอะไรแปลกๆอีกไหมคือตอนนี้ผมไม่ต้องการแปลกอะต้องการแม่ค้าแบบลั่นๆนะไป ขอข้างนอกเผื่อมีร้านอื่นต่อ โอเคฮะตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วใกล้จะจบแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดวโรรสนะก็มาตามหาของแปลกก็เจอแล้วร้านนี้
ขออนุญาตค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้แมงมัน
อ่า
อันนี้ตัวไหม
อ่า
จิ้งหรีด
อ่า
ผึ้งรถด่วนที่กรุงอ๋อ
อ่าอ่า อ่าสวัสดีครับครับ โอเค
อ๋อแตงโม
ตักหนึ่งครับแล้วก็อันนี้ตักหนึ่งครับ นี้น่าจะหากินยากสุดแล้วไอแมงมันอ่ะเพราะว่าในกรุงเทพไม่ค่อยเห็นใครทำเท่าไหร่ยะสี่สิบนะ มีแม็กกี้อะไรไหมจ๊ะ
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
โอเค สี่สิบบาทฮะ ขอบคุณครับนี่ผมรีดเงินตากล้องจะหมดแล้วนะเนี่ย เมื่อกี้แม่ค้าบอกว่าตรงท่าแพมีตลาดใช่ไหมแล้วผมก็มีอีกเมนูหนึ่งที่ผมเคยกินตอนเด็กๆก็คือก้ามปูนานึ่ง ก็เดี๋ยวไปที่ประตูท่าแพเผื่อมีของแปลกๆเด็ดๆเจอนะครับทุกคนโอเคฮะทุกคนตอนนี้ก็เดินแวะประตูท่าแพซื้อของได้แบบพอหอมปากหอมคอ ลุงโกโบริหายไปแล้ว ลุงโกโบริไปแล้ว ไปแล้วครับโกโบริไปแล้วขายดีจัดครับ
เอาค่ะโชคดี
โอเคฮะเดี๋ยวเราไปหาเมนูแปลกอันสุดท้ายที่เวลาผมมาเหนือผมต้องได้กินนะนอกจากอ่องปูแล้วมันยังมีก้ามปูนาซึ่งบอกเลยว่าอร่อยมากก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อกันที่เขาบอกว่ามีที่อะไรนะตลาดคนเดินถนนคนเดินท่าแพนะไปกัน
ถนนคนเดินท่าแพ
โอเคฮะหลังจากเราจอดรถเสร็จนะเราก็เจอแก๊งนางรำเราจะมาตามหาก้ามปูเราก็อยากรู้ว่าจะ น้องพี่อยากถามว่าพี่จะสามารถหาซื้อก้ามปูได้ที่ไหน
ไม่รู้
เขาพูดอะไรวะ
กาดตลาดกาดตลาดกาดเมืองใหม่
ตลา กาดเมืองใหม่
ใช่ กาดเมืองใหม่ แต่ถ้าภาษาเหนือเขาเรียกว่ากาดเมืองใหม่เฉยๆค่ะ
โอเค ลายแทงที่หนึ่งกาดเมืองใหม่หนึ่งเสีย้ง
เจา ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปต่อครับ จะมาเดินหาของเด็ดแถวนี้แล้วว่าเชียงใหม่เนี่ยมันจะเจอไหมไอ้อะไรก้ามปูอ่องปูอะไรพวกนี้คือแม่งก็หาค่อนข้างยากทีนี้ก็ตลาดเขาเพิ่งเปิดดูดิ ซึ่งวันนี้ฮะก็เป็นเช้าวันอาทิตย์อันสดใสที่ผมตื่นเช้ามาจุดกำเนิดเกิดจากการที่อยากจะกินชาเขียวอยากจะกินชาไทยแล้วก็มาได้กินพวกอ่องปงอ่องปูเพราะอ่องปูคิดมาได้ในหัวเฮ้ยแถวนี้มันต้องมีก้ามปูนาซึ่งเมนูนี้ผมบอกเลยถ้าเกิดใครมาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยต้องมีโอกาสมาได้กินใช่ไหมครับพี่
ไม่ใช่
แน่นอนแน่นอนครับนี่เป็นไงนี่ครับ
โอ้
ครับผมก็หลังจากเดินจนจะเป็นลมตายอยู่แล้วไม่เจอก้ามปูพอมาถามคนถิ่นแวะซื้อกาแฟพี่ก้ามปูหาไม่มีเลย
ถ้าเป็นก้ามปูพื้นเมืองจะไม่ค่อยมี
จริงเหรอ
จริง
ผมต้องหาอย่างไหนอะ
ตลาดเนี่ยตลาดเมืองใหม่เดินตลาดเมืองใหม่
อยู่ไหนครับ
ก็จะอยู่โซนแม่ติดแม่น้ำปิงอ่ะอยู่ฝั่ง
ไกลไหมจาก
เดินถ้าเดินนี่ไกลนะ
ไม่ขับรถขับรถ
อ๋อไม่ไกลไม่ไกลมีมีเป็นตลาดเลยตลาดตลาด
มันมีที่จอดว้าว แล้วตอนเนี้ย ตอนเนี้ยมันเปิดปะ
ถ้าตอนนี้ของสดไม่ค่อยมีอ่ะแต่มันจะอยู่ตั้งแต่เย็นเย็นจนถึงเช้าอ่ะ
แต่ก้ามปูที่นั่นไปพี่คิดว่ามีชัวร์
หน้า ประมาณห้าสิบห้าสิบ
ต้องการร้อยเปอร์เซ็นต์นะตอนเนี้ยคือแม่ง
มันมีห้าสิบห้าสิบ
เออ
<laughs>
อาจจะมี
ได้ กาดหลวง
ใช่ มันจะอยู่ตรงถนนเส้นใกล้ๆเรียบเรียบริมน้ำซอยตรงนั้นน่ะมันจะมีเจ้าหนึ่ง
โอเค ได้เลยขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะกับกาดบ้านทอง
ใกล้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 ๆอารยาพลาสติกอะ
ได้ครับ
อ่าได้
แถวๆนั้นน่ะนะ
ครับผม
มันจะมีหนึ่งเจ้านะ ถ้าไม่มีไปดูกาดบ้านท่อ
กาดบ้านท่อโอเค
อืม
กับกาดเมืองใหม่
กับกาดหลวงอ๋อกับกาดโอเคกาดเมืองใหม่ขอบคุณนะคะ <chuckles>
กาดเมืองใหม่โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ สรุปที่นี่ดูทรงน่าจะหายากแล้ว
ตอนนี้มีกาดเมืองใหม่สองสองลายแทงแล้วนะคะ
ใช่ลายแทงเขาบอกมาว่าเมืองใหม่เมืองใหม่เพราะฉะนั้นสองเสียงผมอาจจะต้องมูฟจากที่นี่ไปเมืองใหม่อาจจะเดี๋ยวดูกันอาจจะนั่งรถไปหรือว่าเดี๋ยวจะเดินไปเพราะว่าไม่รู้ไกลหรือเปล่าโอเคอันนี้ก็ปลูกเท่าไหร่
ค่ะ
อันนี้ร้อยแปดสิบสองกระปุกสามร้อยจ้ะ
อ๋อแล้วแพ็คอะ
เหมือนกัน อันนี้จะเน้นสวยงามนี่เน้นปริมาณพี่
อ๋อ ตอนแรกผมอะคือผมซื้ออันเนี้ยเยอะมากวันนี้ถ้าผมหาก้ามปูสรุปพี่เขาบอกว่าเส้นเนี้ยมันไม่มีเพราะว่ามีเหตุผลนักท่องเที่ยวเขาเขาไม่กินกัน
กินค่ะ
แล้วพี่มันมันมีตลาดชื่ออะไรนะที่มันมีผมว่าผมจะไป
มันหมูมีมันต้องสั่งพี่
โอเคหลักๆต้องสั่งโอเคได้ฮะก็
สั่งแล้วก็
อาจจะอดกินเดี๋ยวไปฝืนเดินอีกนิดนึงเผื่อจะเจอโอเคครับคือตอนนี้ฮะเห็นแดดแรงๆอย่างนี้นะแต่มีละอองฝนนะเนื่องด้วยเขาอยู่ภาคเหนือไงมันไม่จำเป็นต้องเมฆครึ้มเหมือนกรุงเทพฝนก็ตกได้มั่วครับนกเหยี่ยว
<chuckles> อยู่ดีก็ตก มีสายลุงแน่เลย
ผมว่าวันนี้น่าจะมีบรรยากาศดีวิวดีๆถึงเราจะตามหาก้ามปูแม่งโคตรนานสรุปมีไม่มีช่าง
เชื่อค่ะว่าเดินไปตรงประตูท่าแพไปเลย
เจอจริงเหรอ
เออ
ถ้าเจอผมให้คุณพันหนึ่ง
จัดไป
ได้เปลี่ยนใจห้าร้อย
เฮ้ยสองพันได้เปล่า
เก็บไว้ทำอย่างอื่นโอ้ขี้นกเต็มกระบาลกูเลย
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะอะไรนะ
เนี่ย
อะไร
เนี่ยแม่งขี้ใส่หัว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแล้วให้ยืนถ่าย
ไหนไหนนึกไม่เห็นไหนอ่ะอ๋อเห็นแล้วตรงกลาง
โอ้โห
ไม่เดี๋ยวคนคงตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวก่อน
อือหือ
ยังไม่ ไหนวะอ๋อ นี่นี่
นกขี้ใส่หัวแปะคุณนึกว่าใบไม้หล่นสภาพนี้ผมไม่ไหวว่ะยอมแพ้เนี่ยนะฮะก้ามปูที่ผมจะกินมันก็ไม่ได้ต่างจากก้ามปูทะเลสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้ผมจะอ้วกแตกแล้วเพื่อนๆ สวัสดีครับ ขอรบกวนเวลาสักประเดี๋ยวครับพี่แถวนี้มันมีก้ามปูขายไหมก้ามปูนา
ขออนุญาตค่ะ
อ่องปูมันจะขายโซนอาหาร
ใช่แต่มันเป็นก้ามปูอ่ะที่เขามาทำอ่องใช่
กล้ามเลยเหรอ อืมไม่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลอง
เนี่ยแหละผมมาผมมามาแจ้งหาเพราะผมหามายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะประกาศ
เอ้ยไม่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 ต้องประกาศไม่ต้องประกาศ
ไม่ใช่ ไม่สอบถามให้ว่าเขาขายตรงจุดไหนแล้วจะให้เดินไปหา
อ๋อ พี่จะประกาศเลยเหรอ
เดี๋ยวจะเช็คเช็คกับทางกรรมการของโซนให้
ผมเกรงใจนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเช็คครับ
เฮ้ยพี่
ใช่
ดูครับตำรวจหาให้ครับไม่ธรรมดาครับเพื่อนๆ
ถ้าปูนไม่น่าจะมีนะแต่มีมันปูจะอยู่ที่โซนที่ห้าเพียง ที่ทราบมานะโซนที่ห้า
รับทราบรับทราบขอบคุณมากเปีย
ขอบคุณมากครับพี่สรุปเราเสียเวลาเดินไปสองสามโลแต่ไม่เจอก้ามปูแต่เจอพี่ตำรวจอุตส่าห์วอให้ก็ขอบคุณมากพี่
ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรคลิปนี้อย่างน้อยผมไม่เจอมาไม่ไม่เจอก้ามปูฮะแต่ก็เจอพี่ตำรวจที่แบบใจดีมากใครมาก็มาถามพี่เขาบ่อยๆจะได้ไม่ต้องไปโบกขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมในเมื่อเราไม่เจอก้ามปูแล้วไม่เป็นไรขึ้นรูปตรงนี้ แล้วก็อย่างน้อยวันนี้ก็ได้รู้ว่าเออใครมาเที่ยวเชียงใหม่ถนนคนเดินอะไรก็พี่ๆตำรวจหรือว่าไม่ใช่พี่ๆ
กองอำนวยการ
เออกองอำนวยการหรือว่าบุคลากรเชียงใหม่น่ารักครับ friendly กันหลายคนแบบแทบทุกคนเลยก็ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับการทริปอยากจะกินอะไรต้องได้มานะก็คือตอนแปดโมงอยากกินอ่องปูก็นั่งเครื่องมาจากกรุงเทพก็ได้กินเอ้ยอยากกินอ่องปูอยากกินชาไทยก็ได้กินวันนี้มาถึงก็ถือว่า success แล้วครับแล้วก็ได้เจอพี่ๆบริการน่ารักขนาดนี้ก็ success แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาแล้วเจอกัน อี พี หน้า อี พี หน้า spoil ไว้ก่อนว่าผมอ่ะจะใช้เงินแค่ห้าร้อยบาทกาดหน้ามออยากจะรู้ว่าเราจะสามารถซื้อของได้เยอะขนาดไหนแล้วก็เดี๋ยวไปเขาเรียกว่าอะไรหาชาวแก๊งชาวเชียงใหม่กันเจอนะ อี พี หน้า